มาชมถนน ฤดูฝน ต้องได้หยุดงาน หลายวัน ต้องรอให้มี แดดออกหลาย สักวันสองวันถึงจะได้ลงมือทำเพราะฝนตกทุกวัน ดูถนน รถวิ่งไม่ได้ขนหินขนทรายไม่ได้ ก็ต้องหยุด ก็ทำงาน ได้วันเดียวก็หยุดเป็นอาทิตย์ ซึ่งถ้ามี พายุเข้าก็ต้องรอ ทำงานไม่ได้ มาไลน์อัปเดตให้ดูข้อมูล ก็เทเสาไปได้ สิบเก้าต้นแล้ว เทเสาได้สิบเก้าต้น ก็คงต้องรอให้ พื้นดินแห้งสักนิดนึง รอวันไหนที่แดดออกสักหลายๆวัน ค่อยลงมือ เทต่อ ปูนก็ยังเหลือเยอะ แข็งหมดแล้วโดนความชื้น ทำไงได้ สั่งปูนมาเยอะเกินไป ทำงานไม่ได้ต้องเอาไปเทอย่างอื่นเสร็จละ เอาไปเทพื้นกุฏิ ถ้าหมดปูนก็พอจะ สบายใจได้ ช่วงนี้ปูนยังเหลือเยอะ ก็ต้องพยายามหาที่ทำ เทกำแพงไม่ได้ก็ไปเทอย่างอื่น สภาพถนน แม้แต่คนเดินก็ยังจะล้มอยู่ยังลื่น รถวิ่งก็ไม่ต้องพูดถึง ต้องใส่ต้องเข็นแต่รถ ไม่ต้องได้ทำอะไรแล้ว คิดว่าจะทำงานแต่ต้องมาเข็นรถแทน เพราะช่วงนี้มัน หมดเสาที่เทไว้แต่ก่อนแล้ว ต้องรอขุดหลุมอีก ขุดหลุมแล้วก็เทต่อไปอีก ที่เทมานี่สิบเก้าต้นต้นที่ยี่สิบนี้ ต้องได้ต่อเหล็กก่อนเหล็กสั้น แล้วก็ต้องได้ถมดินคู่ขนานไปด้วยเพราะรถจะได้ทำงานสะดวก ถ้าไม่ถมดินขึ้นน้ำก็จะท่วมแบบนี้ น้ำท่วมแล้วอีกอย่างรถก็ยก พ็อกเก็ตขึ้นเท ไม่ถึงก็ได้ เอาดินถมให้เสมอ เสมอกับพื้นที่จะเทเสา ถึงจะได้ทำต่อไปอีก ต้องรอฝนหยุดสักพักหนึ่งก่อน ดูถนน ลื่น ถนนลื่นมาก คนเดินนี่ต้องระวัง นะจะล้มแล้ว ถ่ายคลิปอยู่ก็ยังจะลื่นยังจะล้มอยู่ เนี่ยฤดูฝนทำงานยากก็เลยไม่ค่อยทำ มีปีนี้แหละทำฤดูฝนเพราะอยากจะให้มันเสร็จ ปีหน้าอยากจะเทให้มันเสร็จ เลยต้องทำทั้งฤดูฝน ปีหกเก้านี่น่าจะเสร็จที่ว่าจะเอาให้เสร็จ ก็เลยต้องทำฤดูฝนด้วย เพราะถ้าจะไปทำเอาตอน ปีหน้าแล้วมันจะไม่เสร็จ ถ้าเราเทเสาปีนี้เสร็จปีหน้าก็ยัง พอที่จะ เทแผงเทช่องแผงเสร็จอยู่ ดูถนน เป็น ไม่ใช่ลูกรังแต่มันเป็นดินโคลน ดินโคลน ลื่นโดนน้ำแล้วลื่น ก็ให้ดู สภาพหน้างานอย่างนี้แหละ ยังไง ถ้าไม่มีปูนก็ไม่ทำหรอกแต่นี้มีปูนอยู่ก็ทำให้หมดปูนที่สั่งมาซะก่อน ปูนเหลือเยอะอยู่ ก็ต้องทำไปจนให้หมดปูน เทตามกุฏิแล้วก็ไม่หมดก็ต้องเอามาเท เสากำแพงเหมือนเดิม ก็ต้องทำไปเถอะก่อน ให้ดูหน้างานเนี่ยที่เป็น หลุมเลนเนี่ย ก็น่าสนุกอยู่นะ เดินไปแล้วก็ต้อง รอ ดูว่าตัวเองจะล้ม กิ้งกับโคลนเมื่อไหร่ คอยลุ้นอยู่